สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ
วันนี้พี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำการตีวิปปิ้งครีมนะคะ ด้วยวิธีการที่ง่ายสะดวกและประหยัดเวลามากๆค่ะ โดยเราจะไม่ใช้เครื่องตีนะคะ แต่เราจะใช้เครื่องปั่นแทนค่ะ
ก่อนจะไปชมวิธีการทำพี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆค่ะ
เราจะใช้วิปปิ้งครีมแบบกล่องนะคะ ส่วนยี่ห้อไหนนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ปริมาณนะคะก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราจะใช้ปริมาณที่เท่าไหร่ค่ะ โดยไม่ต้องตวงก็ได้นะคะ ใช้มากใช้น้อยก็ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้วิปปิ้งครีมแล้วเราก็เทใส่โถปั่นเลยนะคะ วิปปิ้งครีมที่เราจะนำมาตีต้องแช่เย็นไว้นะคะ ให้เขาเย็นจัดค่ะ อย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้พี่อยู่ใช้ที่แปดออนซ์ค่ะ แล้วก็ ปิดฝาเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็จะกดปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ ปั่นไม่นานนะคะ ประมาณ ห้าหก วิอะค่ะ เขาก็จะปั่นต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็จะคนให้ขอบๆด้านข้างอะค่ะ ให้เขาเข้าไป รวมอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ แสงจะจ้าไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วพี่อิ๋วก็จะกดปั่นต่อค่ะ ประมาณ ห้าถึงหก วินะคะ แล้วก็ปิดเครื่องปั่นก่อนค่ะ ใครมีไม้ด้ามพายไม้พายนะคะ ก็คนได้เลย วันนี้พี่อิ๋วก็ใช้ช้อนค่ะ กวาดให้ด้านข้างอะค่ะ เขาคงรวมไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็กดปั่นต่อแบบนี้นะคะ ประมาณ ห้าหก วิค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ เพราะว่าเขาจะหมุนไม่ไปค่ะ ไปต่อไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณ สองสาม รอบเขาก็เริ่มตั้งยอดอ่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วปั่นอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณ ห้าหก วินะคะ ก็ปิดเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็กวาดด้านข้างนะคะ เข้ามาอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วพี่อิ๋วก็จะกดปั่นอีกค่ะ นับ หนึ่งถึงหก ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อวิปครีมกันเนี่ยค่ะ ตั้งยอดแล้วค่ะ แข็งตัวและตั้งยอดแล้วนะคะ ง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ สูตรนี้ วิธีทำนี้นะคะเพื่อนๆ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางค่ะ เผื่อที่ใครแบบว่า ไม่อยากจะตีมือหรือว่าไม่มีเครื่องตีอะไรเงี้ยนะคะ เราสามารถใช้เครื่องปั่นที่ร้านเราเนี่ยค่ะ ตีวิปปิ้งครีมได้เช่นกันค่ะ รวมๆในการปั่นเนี่ยก็ไม่เกิน สองสาม นาทีค่ะ ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูค่ะ เขาตั้งยอดแล้วค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็ง่ายสะดวกจริงๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆตั้งยอดแล้วค่ะ วันนี้พี่อยู่มาทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง ก็ใส่วิปครีมไม่เยอะค่ะ แค่แปดออนซ์นะคะ ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ตั้งยอดสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถุงบีบกันนะคะ นี่ค่ะ พี่อยู่ก็ใช้ถุงบีบเป็นชนิดที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ เพื่อนๆมันก็จะง่ายสะดวกเวลาเราใช้งานนะคะ ใช้แล้วทิ้งเลยประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตักลงถุงไปเลยนะคะ ถือว่าวิธีนี้ก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการตีวิปปิ้งครีมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่อยู่ก็จะตักออกจากโถปั่นให้หมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตักออกมาจากโถปั่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ก็ได้วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็บีบไล่ลงมาค่ะ เพื่อนๆ ให้เขา ลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นหัวบีบเล็กนะคะ เพื่อนๆ ข- ขนาดของหัวบีบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อยู่มาลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองบีบให้ดูค่ะ ลองบีบดูนะคะว่าการตีวิปปิ้งครีมจากเครื่องปั่นเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมนะคะ นี่ค่ะ พี่อิ๋วก็ทดลองบีบให้เพื่อนๆดูนะคะ บีบดอกไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ถือว่าในส่วนของวิปปิ้งครีมที่เราใช้เครื่องปั่นตีเนี่ยค่ะ เขาก็แข็งตัวตั้งยอดดีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วจะมาทดสอบว่าเขาจะตั้งยอดเนี่ยอยู่ตัวได้นานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาบีบใส่กับเครื่องดื่มค่ะ บีบใส่ท็อปด้านบนนะคะ อันนี้เป็นเมนูนมเย็นนะคะเพื่อนๆ พี่อิ๋วก็บีบใส่ลงไปนะคะ วันนี้หัวบีบได้เป็นหัวบีบเล็ก เขาก็จะดอกไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะมาทดสอบความตั้งยอดการอยู่ตัวของวิปปิ้งครีมจากการใช้เครื่องปั่นตีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการทดสอบทดลองบีบใส่กับเครื่องดื่มนะคะ ว่าเขาจะตั้งยอดอยู่ได้นานไหมนั่นเองค่ะสูตรนี้ก็ง่ายสะดวกและรวดเร็วนะคะ เพื่อนๆ พี่อยู่ก็มาแนะนำเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ในการตีวิปปิ้งครีมค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่อิ๋วตั้ง ตั้งแก้วนมเย็นทิ้งไว้นะคะ อันนี้เวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เรามาทดสอบดูค่ะว่าเขาจะละลายเร็วไหม เขาจะอ่อนตัวยุบตัวลงไหมนะคะอันนี้ผ่านไป ยี่สิบ นาทีค่ะ เครื่องดื่มของเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ แต่ตัววิปปิ้งครีมก็ยังตั้งยอดอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่อิ๋วจะลองตั้งทิ้งไว้ต่อนะคะว่าเขาจะยังคงอยู่ตัวได้นานขนาดไหนนะคะ ก็ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ เครื่องดื่มเราก็ละลายแล้วค่ะ แต่วิปปิ้งครีมเราก็ยังตั้งยอดอยู่นะคะ วิธีการนี้ก็ถือว่าโอเคมากค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูได้นะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ